พิเศษบ้องไหนวะพิเศษบ้องไหนวะพิเศษบ้องไหนวะ พิเศษเพิ่นว่า โอเคครับสวัสดีพี่น้องป้องไปครับมื้อนี้ผมก็จะมาสุดมาสุดเลย มื้อนี้ผมก็จะมาซุ่มกิจกรรมใหม่สุดลิง สุดหนาลิงเออสุดหนาลิงแหละเออถ้าเอิ้นว่าอย่างห้าขวดดักนะที่มาซุ่มกิจกรรมใหม่สุดหนาลิงครับผมนะอันดับแรกก็จะไปรับส้มพี่น้องนะขอพูดละแปดแสนไลค์พี่น้องกดไลค์ครับว่าพูดละบวกสองบวกสามบวกสี่บวกห้าบวกแก้วนะฮะ แก้วนะครับ กดไปเลยครับพิเศษเขาต้องเปิดหัวด้วยพิเศษ เข้ามากับความพิเศษ กดทันทีพี่น้องห้าสิบ diamond นะครับอันนี้ผมจดผมจดเพชรไว้แล้วนะพี่น้องนะ นะฮะห้าสิบ diamond ผมจะจัดเลย ทุกคนกดไลค์ไว้นะครับตอนนี้ห้าร้อยไลค์แล้วพี่น้องกดไลค์พุทธแปดโบกได้บ้างนะสวัสดีครับมาพร้อมแล้วนะผมจัดเลยห้าสิบเลยผมว่าผมได้เลยแหละบอกเลย เออห้าสิบอันนี้ห้าสิบเลยผมจะกดทุกแบบเอาทุกคนนะผู้ใดเบิร์ดกี่เพชรคอมเมนต์มาบอกกันนะ หมดไปกี่เพชรกับซุดนี่นะครับเอาสิบครั้งร้อยแปดสิบ เออร้อยแปดสิบเอาเอาไม่ได้ปิดอันนี้ไม่สั้นเลย เออเว้ยสิบครั้งก็คุ้มค่าแล้วอุ้ย คุ้มปะวะ อยากได้แต่สุดอยากได้แต่สุด สวยหมุนอีกสวย สวยสุดยอดทาราสังหารสุดยอดไปเลยสุดยอด มูได้ท้าเต้นเสยนะ ได้ท้าเต้นนะเมื่อกี้นะได้ท้าเต้นนะ อ่า อ้วนอ่ะคือหมุนด่วนเถอะ ต้องปิดแอนิเมชันแป๊บนึงปิดแอนิเมชันเอาหมุนหนึ่งครั้งปัก เอาหมุนหนึ่งครั้งปัก เอาหมุนสิบครั้งปัก ได้วะได้วะอู้ได้ท้าเต้นอีกแล้วทุกคน เฮ้ยได้เก้าสิบเก้าเพชรว่ะแก้ว เอาหมุนแบบพิเศษหน่อยเสีย เออพิเศษพิเศษอีก เออพิเศษบ้องไหนวะพิเศษบ้องไหนวะพิเศษบ้องไหนวะ พิเศษเพิ่นว่า เนี่ยพิเศษบ้องไหนเอาอีก โอ้ยพิเศษจะไปหมุนมันหลายมันบ่พิเศษไหนวะ โอ้ได้เก้าสิบเก้าเพชรว่ะ สวยหมุนอีกพี่น้อง อ่าได้บ่ ได้เก้าสิบเก้าเพชรก็ถือว่า ว่าท้าเต้นได้ดูแต่ว่าท้าเต้นรถไหม ว่าท้าเต้นท้าเต้นรถครับผม ก็ท้าเต้นรถนั่นแหละที่ว่าดีดมือแล้วก็รถมาน่ะ อะไรท้าเต้นนั่นแหละ โอ้ได้เก้าสิบเก้าอู้ได้เพชรขึ้นหลายอยู่นะเว้ยเออได้เพชรขึ้นหลายอยู่นะเว้ยอุ้ยรอบนี้โอเคอยู่นะ ได้เพชรขึ้นหลายอยู่วะซ้ำผมซุปอันนั้นไปอุ้ยท้าเต้นหลายเลยวะ เดี๋ยว เอา สิบออกกูเลยบอกเฮ้ย เอาห้าสิบ ห้าสิบอีก มึงก็บอกพิเศษให้กูได้เนาะเว้ย พิเศษมองไหนวะ บ่พิเศษเลยสัวเอา พิเศษมองไหนตาล่าสังหารแล้วเว้ย บ่ได้อยากได้ท้ารถได้อยากได้ชุดเนี่ย ท้ารถได้หลายแล้วท้ารถอยากได้ชุดโอ้พิเศษบ่คุ้มค่าเว้ย ยังว่าซักพิเศษให้ลูกศิษย์มาสองลูกนึงอ่ะ โอ้ยพิเศษเท่าไหร่วะเนี่ย เนี่ยเนี่ยพิเศษบ่องไหนวะตาล่าพุ่นวะ เอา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  เอาคักคัก เอาคักคัก คุณคอยหมุนครบพอไหนละ ป้าดคอยหมุนจนไก่สี่สิบเทื่อแล้วแม่ เว้ยเว้ยเว้ย อ๋อ กดเพิ่มเหรียญวะนี่กดแล้วกดบ่ได้กดเพิ่มเหรียญกันตรงนี้ไว้น่ะ นี่เด้เพิ่มเหรียญนี่เนี่ย กดบ่ได้ คือยังเพิ่มเหรียญอ่ะ กดเพิ่มเหรียญกับพิเศษหนึ่งครั้งนี่เด้ นี่เด้นี่ได้เพิ่มเหรียญ นี่เด้ นี่เด้เพิ่มเหรียญ เพิ่มแปดเนี่ยเพิ่มเหรียญเมียงได้แต่ตาล่าวะโอ้ย ยังวะเฮ้ย จี เอ็ม แบบยังวะ เนี่ยเนี่ยห้าสิบเนี่ย เนี่ยเนี่ยแม่งมันล็อกว่ะมันล็อกว่ะเฮ้ย โอ้โหแม่งคักว่าเลขล็อกอีกวะ โอ้กลัวเป็นเลขลุงตัว เนี่ยมันล็อกว่ะเฮ้ยทุกคน เฮ้ยมันล็อกว่ะ อันนี้ล็อกอีกแล้วแววอันนี้ล็อกอีกแล้วแววอันนี้ล็อกอีกแล้วแวว เอา เอาล็อกอีกแล้วอู้ มันล็อกมันล็อกมันล็อกบ่ได้แบบนี้มันล็อกบ่ได้ออกออกออกมันล็อกว่ะเฮ้ย หรือมันบักหรือเปล่าวะ มันล็อกว่ะทุกคนว่ะ นี่ล็อกว่าเป็นเลขลุงตัว โอ้ล็อกว่ะเฮ้ย ออกก่อนออกก่อนบ่ได้แบบนี้ มันล็อกว่ะเฮ้ยอย่างวามขี้โกงว่ะเฮ้ยบ่ได้ได้แบบนี้ เอาไหมเอาไหม ทุกคนกดไลค์ผมนะครับขอคนละหนึ่งไลค์มาเป็นกำลังใจผมนะ เป็นกำลังใจผมเนี่ยพี่น้องเอามาจากแปดแสนไลค์พี่น้อง มามาใครกดไลค์ขอให้ไม่เกลือครับผมสาธุ ใครกดไลค์ขอให้ไม่เกลือครับผมสาธุ เฮ้ยล็อกว่ะเฮ้ย อ๋อปิดแอนิเมชันปิดแอนิเมชัน โว้ยโคตรเมียมโว้ยโคตรเมียมโว้ยโคตรเมียมเอ้ยได้แล้วเนี่ยเห็นมั้มันล็อกกูได้แล้วว่ะทุกคน โอ้มันล็อกเมื่อกี้มันบักได้ยังวะ โอ้มันล็อกเว้ย โอ้ล็อกว่ะกดเลยเนี่ย โอ้โหเนี่ยโอ้มันล็อกเว้ยเกิน มันควรได้แต่โดนแล้วแต่มันล็อกเว้ยมันบักเว้ย อย่างว่ามันบักเมื่อกี้ผมกดสิบเนี่ยมันเด้งขึ้นมาเลยโอ้มันบักว่ะอย่างวะโอ้ปวดตีนนี่ดีวะเดี๋ยวผมลบเพชรก่อน เพชรผมมีหนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน เจ็ดร้อยเก้าสิบห้าลบ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน ห้าร้อยห้าสิบเก้า หมดไปทั้งหมดเออ สามพันนะหมดไปสามพันสองร้อยสามสิบหก หมดไปทั้งหมดสามพันสองร้อยสามสิบหกเพชรนะผมนะอ่าสามพันสองนะ เบิร์ดมีมีมีผู้ใดเบิร์ดหน่อยก็นี่บอกคอมเมนต์มาบอกกันเนี่ย เออมีผู้ใดเบิร์ดหน่อยก็นี่บ่มีบ่ มีใครแบบว่าหมดน้อยกว่านี้ไหมครับมีไหมครับ เบิร์ดเท่าไหร่ สวย สวยมีผู้ใดเบิร์ดหน่อยก็นี่บ่ แก้วเอาไปสิบห้านาที เบาๆมีผู้ใดเบิร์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 ดหน่อยก็นี่บ่ สวย <laughs> เดี๋ยวผมแต่งตัวสู้มึงไว้เดี๋ยวผมแต่งตัวสู้มึงไว้ทุกคน มาแล้วว่ะ โอ้เท่นะเว้ย เท่นะเท่นะ สวยนะสวยนะ สวย โอ้ บักลิงเอ้ยว่ะ
The leader of the pack.
อีฟอร์เกตเฮดฟอร์เกตเฮดฟอร์เก